สวัสดีครับนักเรียนวันนี้คุณครูศุภกิจ รั้งแท้นะครับ ก็จะมาสอน ในวิชาสุขศึกษาและพละศึกษานะครับชั้นปีประถมศึกษาปีที่สามในหน่วยการเรียนรู้ที่แปดนะครับเรื่องการป้องกันโรคติดต่อนะครับ วันนี้คุณครูนะครับก็จะให้นักเรียนเปิดหนังสือนะครับ ในหน้า สามสิบห้า นะครับอ่าเป็นสื่อเพิ่มเติมนะครับในการเรียนของเรานะครับ ประเภทของโรคนะครับ ในโลกนี้มีด้วยกันอยู่สองประเภทเท่านั้นนะครับก็คือโรคติดต่อและก็โรคไม่ติดต่อนะครับโรคติดต่อก็คือโรคที่เกิดขึ้นจากเชื้อโรคหรือพิษของเชื้อโรคชนิดใดชนิดหนึ่งนะครับเช่นไวรัสแบคทีเรียเชื้อราหรือพยาธินะครับซึ่งเชื้อโรคที่แพร่กระจายติดต่อจากคนหรือสัตว์ไปสู่อีกคนได้นะครับเช่นไข้เลือดออกโรคไข้หวัดโรคตาแดงหรือโรคโควิดนะครับส่วนโรคไม่ติดต่อก็คือโรคที่เกิดขึ้นจากความผิดปกติของ ร่างกายหรือความเสื่อมของอวัยวะต่างๆหรือพฤติกรรมการดำรงชีวิตที่ไม่เหมาะสมนะครับจึงไม่สามารถติดต่อได้ระหว่างคนสู่คนเช่นโรคหัวใจโรคเบาหวานหรือโรคความดันนะครับ วันนี้นะครับคุณครูเอกก็จะมาสอนเพิ่มเติมนะครับในเรื่องโรคติดต่อนะครับที่นักเรียนควรรู้ นะครับ วันนี้ก็ ในหนังสืออาจจะไม่มีนะครับคุณครูเอกเตรียมเพิ่มเติมขึ้นมาให้นะครับดังนั้นขอให้ทุกคนนะครับตั้งใจเรียนด้วยนะครับ ไวรัสโคโรนานะครับสายพันธุ์ใหม่ สองพันสิบเก้า นะครับก็ตอนนี้ที่ยังกำลังระบาดอยู่นะครับ ก็ เป็นไวรัสที่ ทำให้เกิดโรคปอดอักเสบนะครับสามารถติดต่อกันทางระบบหายใจ จากคนสู่คนนะครับ ซึ่งมีความรุนแรงอาจถึงขั้นเสียชีวิตได้นะครับ กลุ่มเสี่ยงนะครับก็จะมีเด็กเล็กผู้สูงอายุผู้ที่มีโรคประจำตัวนะครับผู้ที่มีภาวะคุ้มกันภูมิบกพร่อง นะครับคนที่ดูแลหรือใกล้ชิดผู้ป่วยและก็บุคลากรทางการแพทย์นะครับอาการส่วนใหญ่ก็จะมีไอจามมีน้ำมูกมีไข้หายใจลำบากเหนื่อยหอบเจ็บหน้าอกนะครับแล้วก็เจ็บคอนะครับ อาการเหล่านี้ก็จะเกิดจากการติดต่อกับผู้ที่เป็นโรคนะครับอาการส่วนใหญ่จะอยู่ไปได้ สิบสี่ วันนะครับก็จะเห็นผล วิธีการป้องกันนะครับ หนึ่ง สวมหน้ากากอนามัย สอง ล้างมือให้สะอาด สาม รักษาสุขภาพให้ร่างกายแข็งแรง สี่ ลดพื้นที่แออัดนะครับ และก็ ห้า เลี่ยงนะครับการใกล้ชิดกับผู้อื่นนะครับ วิธีการป้องกันแนะนำเพิ่มเติมนะครับก็พยายามอย่าใช้สิ่งของร่วมกันนะครับ โรคที่สองนะครับโรคไข้หวัดใหญ่นะครับนี่ก็เกิดจากเชื้อไวรัสหวัดใหญ่นะครับซึ่งสามารถจำแนกได้สามชนิดนะครับก็คือชนิด A แล้วก็ B แล้วก็ C นะครับโดยอาการส่วนใหญ่นะครับมีไข้สูงปวดเมื่อยกล้ามเนื้อมีน้ำมูกใสๆไอแห้งเบื่ออาหารนะครับ อาการเหล่านี้ไม่เหมือนกับโควิดนะครับโควิดเนี่ยจะส่งสู่ ปอดนะครับแต่นี่ไม่ต้องนะครับการแพร่ติดต่อก็คือด้วยการไอจามรดการสัมผัสใช้สิ่งของร่วมกันนะครับวิธีการป้องกันนะครับก็คือหนึ่งปิดจมูกปิดปากเมื่อไอหรือจามสองล้างมือบ่อยๆด้วยน้ำสบู่นะครับสาม เลี่ยงสถานที่ที่คนหนาแน่นสี่ถ้าว่าหยุดนะครับก็ต้องถ้าเป็นแล้วก็ให้หยุดเรียนหรือหยุดทำงานเพื่อพักรักษาตัวอยู่ที่บ้านนะครับ อันที่สามนะครับโรคอีสุกอีใสนะครับเป็นตุ่มน้ำใสที่ขึ้นตามตัวนะครับโรคอีสุกอีใสอีใสเนี่ยเป็นโรคติดต่อเชื้อไวรัสที่มาด้วยอาการ ไข้ออกผื่นนะครับพบมากในเด็กแต่สามารถพบได้ในวัยผู้ใหญ่เหมือนกันนะครับโดยเฉพาะผู้ที่มีภูมิต้านทานต่ำบางกรณีหายได้เองแต่ในผู้ป่วยบางรายอาจจะมีภาวะแทรกซ้อนอาจถึงขั้นเสียชีวิตได้นะครับ การติดต่อของโรคนี้นะครับก็เกิดจากการสัมผัสร่องแผลหรือ ตุ่มที่เกิดขึ้นจากผู้ป่วยนะครับ และก็อีกอย่างคือการหายใจสูดเอาละอองฝอยของน้ำลายน้ำมูกที่มีเชื้อโรคเข้าไปนะครับ อาการส่วนใหญ่ก็จะเป็นมีไข้ต่ำในเด็กเล็กแต่ผู้ใหญ่มักจะมีไข้สูง และภายในหนึ่ง สองถึงสองวันก็จะมีตุ่มขึ้นนะครับการฉีดวัคซีนเด็กที่เล็กกว่าสิบสองปีให้ฉีดสองเข็มห่างกันอย่างน้อยสามเดือน ถ้าเกินสิบสามปีก็ให้ฉีดสองเข็มเหมือนกันนะครับแต่อย่างน้อยห่างกันหนึ่งเดือน การป้องกันนะครับรักษาตามอาการนะครับยังไม่มียารักษา นะครับถ้ามีอาการไข้ก็ให้เช็ดตัวกินยาลดไข้พาราเซตามอลนะมีอาการผื่นคัน ก็ให้ใช้คาลาไมน์ให้ตัดเล็บให้สั้นนะครับหลีกเลี่ยงการเกาและ อาการคันนะครับก็ควรแยกให้ ผู้ป่วยนะครับ เพื่อป้องกันการติดเชื้อนะครับ อาการที่สี่นะครับดาวนี้ระวังโรคหัดนะครับเป็นได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่เกือบครึ่งหนึ่งของผู้ป่วยจะมีอายุน้อยกว่าสิบปีนะครับสาเหตุเกิดจากการติดเชื้อโรคที่เกิดจากการหายใจ อาการก็มีตาแดงมีไข้ไอมีน้ำมูกมีผื่นแดงมักจะเริ่มที่หน้าแล้วก็กระจายไปสู่ส่วนต่างๆนะครับวิธีการป้องกันก็คือฉีดวัคซีนป้องกันโรคหัดหลีกเลี่ยงการคลุกคลีกับผู้ป่วยภาวะแทรกซ้อนนะครับก็อาจจะเกิดจากหลอดลมอักเสบปอดอักเสบหูชั้นกลางอักเสบแล้วก็อุจจาระร่วงได้นะครับ โรคที่ห้า โรคคางทูมนะครับโรคคางทูมก็คือคางบวม นะครับมีการดูแลอย่างไรนะครับก็คือหนึ่งทานยาแก้ปวดก็คือพาราเซตามอล คางบวมมากให้ใช้น้ำอุ่น นะครับ ประคบคางทูมนะครับวันละสองครั้ง สามหากปวดมากๆให้ใช้ความเย็นประคบเพื่อลดอาการปวดสี่บ้วนปากด้วยน้ำเกลือบ่อยๆห้าทานอาหารอ่อนๆไม่รสจัด หก เช็ดตัวเมื่อไข้สูงเจ็ดหากเกินเจ็ดวันยังไม่หายนะครับให้พบ แพทย์ทันทีนะครับ อ่าวันนี้ใบงานนะครับคุณครูเอกก็ได้ให้ความรู้ไปห้าโรคนะครับโดยมีโรค โควิดนะครับเพิ่มเติมไปแล้วก็โรคไข้หวัดใหญ่โรคอีสุกอีใสโรคหัดแล้วก็โรคคางทูมนะครับวันนี้ให้นักเรียนศึกษา แล้วก็ลองคิดดูนะครับว่าการติดต่อเป็นยังไงและวิธีการป้องกันโรคเป็นอย่างไร นะครับแล้วก็ระบายสีมาให้สวยงาม สิบคะแนนอยู่ในมือของนักเรียนแล้วคุณครูเอกพร้อมจะให้สิบคะแนนเต็มนะครับแต่อยู่ที่ว่านักเรียนจะเขียนสวยไหมเนื้อหาถูกต้องไหมระบายสีสวยงามหรือเปล่าและส่งตรงต่อเวลาไหมนะครับดังนั้นก็ฝากนักเรียนทุกคนนะครับตั้งใจทำงานให้ได้รับมอบหมายให้ดีที่สุดนะครับคุณครูเอกพร้อม ที่จะให้คะแนนอยู่ที่ว่านักเรียนพร้อมที่จะเรียนหรือไม่นะครับดังนั้นฝากนักเรียนด้วยนะครับสิบคะแนนอยู่ที่นักเรียน การเรียนไม่ได้อยู่จำกัดภายในห้องเรียนเท่านั้นนะครับดังนั้นนักเรียนสามารถหาความรู้ได้ทั้งทาง อินเทอร์เน็ตหรือหนังสือเพิ่มเติมนะครับฝากคุณครูคุณครูเอกฝากนักเรียนด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ